นายจ้างคนไทยหลายๆคนก็ไม่ได้รวยกันทุกคนไป ก็พอๆกับคนบ้านเฮานี้แหละ ทำเป็นมากดขี่ลูกน้อง สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นเนาะนะคะ มีโพสต์โพสต์หนึ่งนี้เลยนะคะ เป็นโพสต์ของคนลาวเขาก็บอกว่า คนไทยน่ะหลายๆคนน่ะก็ไม่ได้รวยจริงนะคะ ก็เหมือนกับคนบ้านเฮานั่นแหละนะคะ แต่ทีเนี้ยทำเป็นมากดขี่ลูกน้อง โอ้โห เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเห็นโพสต์นี้แล้ว มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะ ขอแนะนำคนพูดคนนี้เลยนะคะ ได้ข่าวว่าทัวร์ลงหนักมากเลยนะคะ คลิปนี้เนาะของใครก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่า ทัวร์ลงหนักมากเลยอะนะคะ ขอแนะนำนะคะว่าการที่เราจะโพสต์อะไรออกไป หรือว่าการที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ย เรายังไม่พูดเนี่ย เราเป็นนายมันแต่เมื่อเราโพสต์ออกไปแล้วน่ะ มันเป็นนายเรานะคะ เราต้องรับผิดชอบคำพูดของเราเองด้วยเนาะการที่ออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ย มันทำให้คนไทยหลายๆคนที่เป็นนายจ้าง และก็ คอยพูดคอยตักเตือนลูกน้องที่มาทำงานในประเทศเราก็คือแรงงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เขากลับบอกว่า คนไทยเราเนี่ยไม่ได้รวยจริงบางคนน่ะ แต่ชอบกดขี่ลูกน้อง โอ้โหคำพูดนี้เนี่ย มันน่าสงสารไหมล่ะคะ มันน่าสงสารไหม มันน่าที่จะให้งานทำไหม มันน่าที่จะรับเข้ามาไว้ใน กิจการงานของเราไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า คนเราอ่ะไม่รวยจริงๆเนี่ย จะมีลูกน้องไม่ได้เหรอ การที่เรามีกิจการหรือทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องหาลูกน้องหรือว่าหาใครมาช่วยทำงาน แล้ว ในเมื่อคุณเข้ามาในทำงานในสถานที่ของเรา แล้วคุณจะเรียกร้องอะไรกับนายจ้างว่าเขามีเงินแสนเงินล้านเหรอถึงจะจ้างลูกน้องได้ เขามีเงินเดือนให้คุณก็พอแล้ว เขามีงานให้คุณทำก็ดีแค่ไหนแล้ว ที่เขารับเอาพวกคุณเข้ามาทำงาน แล้วคุณก็ได้มีงาน ถ้าคุณไม่มีงานอ่ะคุณจะได้เงินที่ไหนกันล่ะ แต่ถ้ามาโพสต์แบบนี้เนี่ยเป็นความเสียหายของนายจ้างส่วนรวมเลยนะคะส่วนรวมทั้งประเทศเลยเพราะว่านายจ้างหลายๆคนก็ไม่ได้เป็นคนเป็นมหาเศรษฐีมีเงิน10 ล้าน100 ล้านอะไรอย่างนั้นนะคะ และแต่ละคนก็มีกิจการพออยู่ได้แล้วก็พอเลี้ยงลูกน้องพอเลี้ยงตัวเองพอเลี้ยงครอบครัวนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเธอจะออกมาโพสต์อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะโพสต์แบบนี้ขอแนะนำนะคะว่าอย่าทำอีกเนาะนะคะทำไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้แล้วการพูดจาของเธอเนี่ยเหมือนกับเป็นการพูดแบบว่าเนรคุณเลยนะคะการเนรคุณคนชัดๆเลยนะคะการทำให้ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นกลับมองไม่เห็นค่าของมันกลับมองว่าเราไม่รวยจริงคุณไม่รวยจริงคุณมาจ้างฉันทำไมอะไรประมาณนี้เลยนะคะอ้าวแล้วถ้าคนไม่รวยอ่ะเขามีกิจการเขามีงานมีเงินให้คุณอ่ะไม่ดีเหรอ ดีกว่าคุณไปเตะฝุ่นอยู่ไหมล่ะหรือว่าถ้าคุณได้ <coughs> อยู่บ้านของคุณเองอ่ะคุณมีไหมล่ะงานอ่ะแล้วคุณมีไหมล่ะนายจ้างแบบเนี้ย คุณถึงได้กระเด็นมาประเทศไทยมาหางานในประเทศไทยแต่ถ้าคุณไม่ต้องการ นายจ้างที่ไม่รวยจริงหรือว่าอย่างที่คุณพูดมาเนี่ย คุณควรที่จะอยู่บ้านไม่ควรที่จะมาหาเขาหรือว่ามาประเทศอื่นเขามาหาเงินในประเทศอื่นเขามาเป็นลูกจ้างที่ประเทศอื่นเขาไปดำนาดีกว่าไหมอ่ะไป สับหญ้าปลูกต้นไม้หรือว่าขุดหน่อไม้ขุดไส้เดือนเผาถ่านอะไรอยู่นั้นไม่ดีกว่าเหรอคุณจะได้ไม่โดนเขากดขี่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว่าทำมาเป็นกดขี่ลูกน้องเนี่ยคำพูดนี้เธอก็พูดไม่ถูกนะ การที่เขาเป็นนายจ้างเขามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าคุณทำโน่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นแล้วงานน่ะถ้าเกิดว่านายจ้างไม่คุมเข้มหรือว่านายจ้างไม่ดูแลเนี่ยงานจะเดินไปข้างหน้าไหมไม่ได้จ้างให้ลูกจ้างมานั่งคุยกันนะคะ จ้างเอาลูกจ้างเนี่ยมานั่งทำงานให้กับเราเราเสียเงินเพราะอะไรเราจะต้องเสียเงินเปล่าเราก็ต้องดูแลลูกน้องเราก็ต้องดูว่าเขาทำงานในหน้าที่ของเขานั้นๆน่ะ เขาทำ ดีไหมถ้าเกิดเขาทำไม่ดีเราก็จะต้องให้เขาทำใหม่ และต้องดีกว่าเก่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องออกไป เราก็จะได้หาคนงานอื่นเข้ามาแทนนะคะเพราะว่าคนงานน่ะมีเต็มบ้านเต็มเมืองไม่จำเป็นที่จะมาง้อคนคนเดียวหรือว่าคนกลุ่มเดียวดีกว่านะคะแล้ว การที่ว่านายจ้างเนี่ยมีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดมาโพสต์ดูถูกเขานะคะการที่เขามีเงินเนี่ย คุณเห็นเงินเขาในกระเป๋าเหรอคุณรู้เหรอว่าเขามีเงินเท่าไหร่ แล้วเขาจะมาแจกแจงให้คุณดูก่อนไหมว่าก่อนที่จะจ้างพวกคุณเข้ามาทำงานเนี่ยฉันมีเงินเท่านี้แสนฉันมีเงินเท่านั้นล้านนะ คุณพอใจที่จะเป็นลูกน้องฉันไหมอย่างนี้เหรอ ไม่มีใครเขาทำหรอก ถ้าเธอไม่พอใจก็กลับบ้านไปเลย ถ้าเกิดคุณโดนเจ้านายจ้างเนี่ยกดขี่ข่มเหงคุณแล้วก็คุณไม่พอใจทำไมคุณไม่ออกไป ออกไปหางานทำที่อื่นออกไปหาที่ที่เขารับคุณออกไปหาที่ว่างานนั้นมันสบายกว่าที่เธอคิด แล้วอย่าลืมนะว่าการที่ เข้ามาทำงานในประเทศไทยแล้วเนี่ยบางคนก็มาแบบถูกกฎหมายบางคนก็ไม่ถูกกฎหมายแต่ถ้าคนไหนที่มาไม่ถูกกฎหมายแล้วเนี่ยโดนเขากดขี่ข่มเหงเนี่ยก็จงภูมิใจเถอะว่าเขาไม่ไล่เธอออก นะคะเขาแจ้งตำรวจจับคุณก็ได้นะ เพราะว่ามาไม่ถูกกฎหมายหรือว่าคุณจะมาบอกว่า นายจ้างน่ะไม่ดีนายจ้างอย่างโน้นอย่างเงี้ยแล้วถามตัวเองดูก่อนนะคะว่าทำงานดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำงานดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศไทยได้ คุณมาถูกต้องคุณมีทุก เอกสารทุกอย่างพร้อมถ้านายจ้างไม่ดีกับคุณคุณสามารถที่จะเรียกร้องได้คุณสามารถที่จะไปแจ้งตำรวจได้ หรือว่าที่จะบอกกับตำรวจว่าเนี่ยคนเนี้ยเขาเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบฉันนะขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับเขาด้วยในฐานะที่เขาเป็นนายจ้างฉันเป็นลูกจ้างของเขาตำรวจก็จะไม่รอช้านะคะแต่นอกจากว่าคุณมาไม่ถูกกฎหมายแล้วคุณก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณไป ทำอะไรผิดหรือว่าคุณไปแจ้งตำรวจคุณกลัวว่าตำรวจจะตรวจสอบใช่ไหมว่าคุณมาถูกกฎหมายหรือเปล่าคุณมีใบรับรองการทำงานไหมคุณมีพาสปอร์ตหรือว่าเอกสารรับรองไหมว่าคุณเข้าประเทศโดยถูกต้องสิ่งนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่คนหลายๆคนควรสำนึกและสำเนียกด้วยนะคะว่าเรามาอย่างไร การที่เอามาโพสต์แบบนี้ว่าเนี่ยมันเหมือนพูดถึงคนทั้งประเทศเลยนะ แล้วอีกอย่างนึงอยากจะบอกว่าการที่คุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้ก็เพราะว่าคนไทยหลายๆคนเขาจ้างงานนะคะแต่ถ้าคนไทยเนี่ยไม่จ้างงานไม่ต้องการพนักงานหรือว่าคนงานอย่างพวกเธอเนี่ย เธอก็จะไม่มี เงินและก็ไม่มีรายได้เธอก็จะไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยเลยขอแนะนำนะคะว่าแนะนำว่าก่อนที่จะพูดหรือจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยควรคิดให้ดีซะก่อนก่อนที่จะเอามาพูดเพราะมันโดนไปในวงกว้างนะคะนายจ้างในประเทศไทยไม่ได้มีคนเดียวมีทั้งประเทศในประเทศไทยเราเนี่ยมีกี่คนนะคะแล้วคน ไทยส่วนใหญ่แล้วน่ะจะเป็นนายจ้างซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนน้อยที่ทำงานในฐานะแรงงานอย่างพวกคนต่างชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะ ส่วนมากแล้วเขาจะเป็นนายจ้าง ถ้าเธอไปพูดไปโพสต์ว่าเขาดูถูกเขาหรือว่าเป็นการแซะเป็นการกระแนะกระแหนเขาอย่างนี้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศน่ะพร้อมที่จะทัวรลงเลยนะคะอย่าเล่นกับคนไทยบอกหลายหนแล้วนะคะว่าอย่าเล่นกับคนไทยเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนไทยพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจร่วมพลังสามัคคีผลักดันคนคนนั้นออกนอกประเทศได้นะคะ แล้วจะบอกซะก่อนว่าอย่ามาว่าว่าคนไทยน่ะไม่ดีอย่างโน้นคนไทยน่ะไม่ดีอย่างนี้เราต้องดูตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรลงไปด้วยเนาะนะคะอย่าให้ คนอื่นน่ะ เขาต้องมาเดือดร้อนเพราะเรา คิดดูสิว่าคนลาวน่ะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคนเป็นแสนกี่แสนคนที่อยู่ในประเทศไทยที่เข้ามาทำงานโดยถูกกฎหมายและเข้ามาทำงาน ในประเทศไทยเนี่ย เขาต้องมาเดือดร้อนเพราะคนคนเดียวที่ออกมาโพสต์แบบนี้แล้วทำให้นายจ้างหลายๆคนนะเกิด ความเครียดขึ้นมาว่าคนลาวคนหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่พูดแค่ว่าคนหนึ่งเขาจะพูดไปในวงกว้างว่าคนลาว กลุ่มเนี้ยมาโพสต์ว่าเขาแบบนี้สมควรที่จะจ้างที่เหลืออยู่อีกไหมทำให้คนงานที่เหลือที่เขาไม่ได้ทำอะไรหรือว่าไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรด้วยเลยเนี่ยเขาเดือดร้อนนะคะเขาเดือดร้อนเพราะคุณคนเดียวที่มาโพสต์แบบนี้เนาะแล้วก็ หวังว่าคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะคะอย่าทำให้เพื่อนร่วมชาติเดือดร้อนและอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเห็นมาหลายหลายคนนะคะว่าจบไม่สวยกันสักคนถ้าเกิดว่าเล่นกับคนไทยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ